จากงานเมื่อวานนะคะที่เด็กๆได้การบ้านไปนะ เป็นการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ อ่ะเด็กๆดูตัวอย่างนะลูก สองร้อยเก้าสิบเก้านะคะกับหกร้อยหกสิบเก้านะลูก เขาให้เราเปรียบเทียบที่หลักร้อยก่อน เด็กๆก็ดูบรรทัดบน เลขสองตัวนี้นะคะ เด็กๆทวนนะลูก หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยนะคะ เลขสอง สองอยู่ในหลักร้อย มีค่าสองร้อย ต่อไปเรามาดูตัวล่างนะคะ เราจะเปรียบเทียบกันที่หลักร้อยนะลูก หน่วยสิบร้อย หกนะคะ อยู่ในหลักร้อยมีค่าหกร้อย นะคะ เราเห็นส่วนต่างแล้วที่หลักร้อยกับหลักร้อยนะคะ สองร้อยน้อยกว่าหกร้อยนะคะ ดังนั้นสองร้อยเก้าสิบเก้าน้อยกว่า หกร้อยหกสิบเก้านะคะ เราจะได้คำตอบแบบนี้นะคะอ่ะมาดูตัวอย่างอ่ะมาดูในสิ่งที่เขาให้เรานะคะ ข้อแรกนะคะ ข้อแรกเนี่ย จำนวนนี้คือ สองร้อยเอ็ด นะคะสองร้อยเอ็ดอันนี้เรียกสองร้อยเอ็ดนะลูกนะอย่าลืมนะคะสองร้อยเอ็ดกับหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เราจะเปรียบเทียบในหลักร้อยก่อนนะคะลูกหลักร้อยนะของมันนะอ่ะเขาก็เอามาเขียนให้เราดูแล้วก็ทำแถบสีให้เราดูเห็นไหมคะลูก นะคะบรรทัดบนสองนะคะเด็กๆก็เติมเลขสอง อยู่ในหลักร้อยมีค่าสองร้อยแบบนี้นะคะ นะ จำนวนต่อมาก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเขาก็ทำแถบสีเลขหนึ่งนี่คือเราเปรียบกำลังเปรียบเทียบที่หลักร้อยนะลูกหนึ่งนะคะ อยู่ในหลักร้อยมีค่าหนึ่งร้อย จากนั้นทำการเปรียบเทียบค่ะลูก สอง ร้อยเป็นไงคะ สองร้อยกับหนึ่งร้อย สองร้อยมากกว่า หนึ่งร้อย แค่นี้เองลูกดังนั้นสองร้อยเอ็ดเป็นยังไงคะ ใส่เครื่องหมายมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ นะ อ่ะต่อไปทีนี้เรามาดูข้อสองนะคะ ข้อสอง เจ็ดร้อยห้าสิบกับเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดเด็กๆดูนะคะ ทีนี้เราทำการเปรียบเทียบที่หลักร้อยก่อนเด็กๆถ้าเราถ้าเราไม่ได้ ทำแถบสีแบบนี้นะถ้าเราเห็นตัวเลขเฉยๆเราก็ดูสิหลักร้อยนะหน่วยสิบร้อยหน่วยสิบร้อยเห็นไหมคะ เลขเจ็ดกับเลขเจ็ดอ่ะมาเปรียบเทียบตามแบบของเขา นะคะเขาเปรียบเทียบตอนนี้เป็นเลขเจ็ดเหมือนกันเจ็ดอยู่ในหลักร้อยมีค่าเจ็ดร้อย เจ็ดอยู่ในหลักร้อยมีค่าเจ็ดร้อย เด็กๆคะในเมื่อหลักร้อยมีค่าเท่ากันเราขยับไปที่หลักสิบลูกที่หลักสิบเด็กๆเห็นไหมคะ นะจำนวนแรกเป็นเลขห้าอีกจำนวนคือเลขสี่อ่ะมาเปรียบเทียบกันค่ะ ห้าอยู่ในหลักสิบมีค่า ห้าสิบ สี่อยู่ในหลักสิบ มีค่า สี่สิบ นะคะ ทีนี้เราทำการเปรียบเทียบละ สี่สิบ อ่ะขอโทษลูกต้องเขียนห้าสิบก่อน นะ เราต้องเขียนให้ถูกฝั่งค่ะลูกอ่ะขออนุญาตนะคะ ปกติครูจะมียางลบก้อนวางอยู่เนาะอ่ะ ฉุกเฉินก็ใช้ได้ ห้าสิบนะคะ มากกว่า สี่สิบ ดังนั้น เจ็ดร้อยห้าสิบ จึงมากกว่า เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด แบบนี้ นะคะ ต่อไป อีกข้อหนึ่ง ข้อนี้ เลื่อนก่อนเราจะเปรียบเทียบ เด็กๆสังเกตนะลูกที่หลักร้อยหลักร้อยมันเท่ากันเป็นเลขสามเหมือนกันอ่าสามอยู่ในหลักร้อยมีค่าสามร้อยครูไปไวนิดนึงสามอยู่ในหลักร้อยมีค่าสามร้อยต่อไปหลักสิบนะคะลูกเลขสองเหมือนกันค่ะสองอยู่ในหลักสิบมีค่ายี่สิบ สองอยู่ในหลักสิบมีค่ายี่สิบและสุดท้ายเทียบที่หลักหน่วยค่ะในเมื่อหลักร้อยหลักสิบมันเท่ากันเรามองที่หลัก หน่วยนะคะหนึ่งอยู่ในหลักหน่วยมีค่า หนึ่ง สี่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าสี่นะคะ หนึ่งเป็นยังไงคะ น้อยกว่า สี่ดังนั้นสามร้อยยี่สิบเอ็ดจึงน้อยกว่า สามร้อยยี่สิบสี่แค่นี้นะคะการบ้านมีแค่นี้ อ่ะนะคะแล้วมาดูตรงนี้บ้างคุณครูขอไปอย่างเร็วนิดนึงนะคะเปรียบเทียบจำนวนนะลูก สี่ร้อยห้าสิบสามกับสามร้อยสี่สิบห้าค่ะวิธีการดูเด็กๆดูเลยลูก หน่วยสิบร้อยดูที่หลักร้อยหน่วยสิบร้อยดูที่หลักร้อยเป็นไงคะ หลักร้อยเลขสี่กับหลักหลักร้อยเลขสามเป็นไงคะใส่เครื่องหมาย มากกว่าค่ะเพราะสี่มากกว่าสามไหมคะลูก นะขอเลื่อนเอกสารนิดนึงข้อสองลูกแปดร้อยหกสิบเจ็ดกับแปดร้อยเจ็ดสิบหกนะคะวิธีการนำไปใช้นะของการเปรียบเทียบนะลูกดูก่อนที่หลักร้อยกับหลักร้อยเท่ากันค่ะลูกแปดกับแปดเท่ากันขยับไปดูหลักสิบค่ะ ฝั่งนี้ หลักสิบคือเลขหก ฝั่งนี้หลักสิบคือเลข เจ็ดเพราะฉะนั้นลูกหกกับเจ็ด หกน้อยกว่าใส่เครื่องหมาย น้อยกว่าแบบนี้นะคะ นะ ต่อไปดูข้อสามค่ะ สามร้อยสอง สามร้อยเจ็ดเราดูหลักร้อยหลักร้อยเท่ากันค่ะหลักสิบเลขศูนย์เหมือนกันอีกค่ะขยับไปดูตัวสุดท้าย หลัก หน่วย นะคะฝั่งนี้เป็นเลขสองฝั่งนี้เป็นเลขเจ็ด เป็นไงคะสองน้อยกว่าเจ็ดเพราะฉะนั้นใส่เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะแบบนี้นะคะ ข้อสี่ค่ะ สองร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า อันนี้ชัดเจนมากลูกดูที่หลักร้อยเลยค่ะ หลักร้อยฝั่งนี้เป็นเลขสอง สองร้อย ฝั่งนี้หนึ่งร้อยนะคะ ตัดสินใจได้ทันทีค่ะลูก ใส่เครื่องหมาย มากกว่าแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อห้าค่ะ เก้าร้อยสิบเจ็ด กับ แปดร้อยสิบเก้า เด็กๆดูนะคะ เทียบที่หลักร้อยเลยค่ะลูกทันทีเห็นไหมคะ เลขเก้ามีค่ามากกว่าเลขแปดเห็นไหมคะ ใส่เครื่องหมายมากกว่าค่ะ ตัดสินได้ที่หลักร้อยเลยนะคะ ข้อนี้ ต่อไป ข้อหกค่ะ หกร้อยแปดสิบเอ็ด หกร้อยแปดสิบแปด เด็กๆดูนะคะ เลข หลักร้อยเลขหกกับเลขหกค่ะ นะหลักร้อยเท่ากัน ขยับไปดู หลักสิบค่ะ เลขแปดกับเลขแปดค่ะ เท่ากันอีกลูก ทีนี้ต้องมาหลักสุดท้ายเลย หลักหน่วย เลขหนึ่ง ฝั่งนี้เป็นเลขหนึ่ง ฝั่งนี้เป็นเลขแปด หนึ่งมันน้อยกว่าแปด หนูหนูใส่เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ ต่อไปข้อเจ็ดค่ะลูก คุณครูไปไวนิดนึงนะคะ นะคะ ห้าร้อยสี่สิบสอง กับ หกร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ นะคะ หลักร้อยฝั่งนี้เป็นเลขห้า ฝั่งนี้เป็นเลขหก ตัดสินใจได้ทันที เลขห้าน้อยกว่าเลขหกนะคะ เพราะฉะนั้นใส่เครื่องหมายน้อยกว่า ข้อแปดค่ะลูก สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กับ สี่ร้อยยี่สิบ เป็นไงคะ เทียบหลักร้อยเลขสี่เหมือนกัน หลักสิบเลขสองเหมือนกันอีก ดูหลักหน่วยค่ะลูก เลขเจ็ด ฝั่งนี้เลขเจ็ด ฝั่งนี้เลขศูนย์ เจ็ดเป็นยังไงกว่าศูนย์ เจ็ดมากกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นเด็กๆตัดสินใจได้ทันทีลูกใส่เครื่องหมายมากกว่านะคะ นะ ต่อไปข้อเก้าค่ะลูก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยเหมือนกันดูที่หลักสิบ ฝั่งนี้เป็นเลขเก้า ฝั่งนี้เป็นเลขห้า นะคะ เก้ามากกว่าห้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใส่เครื่องหมายมากกว่า แบบนี้นะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะลูก เจ็ดร้อยแปด เจ็ดร้อยแปดสิบ เห็นไหม เขาสลับเลขกันแค่นั้นเองค่ะ หลักร้อยกับหลักร้อยเลขเจ็ดเหมือนกัน ดูที่หลักสิบจ้า ตรงนี้เป็นศูนย์ ตรงนี้เป็นเลขแปด ศูนย์น้อยกว่าแปด เพราะฉะนั้นใส่เครื่องหมาย น้อยกว่านะคะ แบบนี้นะลูกนะ เวลาพิจารณานะคะ นะ ส่วนงานวันนี้นะลูก แป๊บหนึ่งขออนุญาตเปิด คุณครูให้งานเราไปที่หน้าสิบเก้านะคะ ตอนนี้คุณครูใช้เวลาไปเก้านาทีนะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ เด็กๆดูที่หน้าสิบเก้านะลูก ขออนุญาตคุณครู อ่ะที่หน้าสิบเก้าเนี่ยก็ ไม่ยากเด็กๆก็พิจารณานะคะอย่างอันนี้บอกว่าข้อหนึ่งเนี่ย สามร้อยตรงนี้ไม่รู้เลขอะไรแหละแต่มันมีค่าน้อยกว่า สามร้อยสิบเจ็ด นะคะตรงนี้ขึ้นด้วยเลขสามเหมือนกันเลขสามเหมือนกันเพราะฉะนั้นตัดสินที่หลักสิบ อะไรน้อยกว่าเลขหนึ่งเด็กๆคะมีตัวเลือกตัวเดียวคือเลขศูนย์นะคะ อย่างข้อนี้เด็กๆต้องเติมเลขศูนย์นะลูก แบบนี้นะคะตัวอย่าง อ่ะ เดี๋ยว ข้อครูจะให้ดูข้อสอง ข้อสอง อ่ะ มองที่ข้อสองนะครูจับยากนิดนึงนะลูกหกร้อยแปด มากกว่า หกร้อย อะไรเอ่ย ตัวนี้ แปดมากกว่าอะไรเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีหลายคำตอบก็ได้ลูกนะคะมีหลายคำตอบเด็กๆสามารถเติมจำนวนอะไรก็ได้ที่น้อยกว่าแปดนะคะเด็กๆจะเติมเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ได้หมดเลยแบบนี้นะคะอันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะ ภาระงานของเด็กๆวันนี้มีแค่หน้านี้หน้าเดียวนะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะคุณครูขอจบ คลิปอธิบายงานแค่นี้นะคะ